ทะเด สุดท้ายก็ต้องซื้อค่ะทานอำนาจความน่ารักของน้องเขาไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยววันนี้แอมมี่จะมารีวิวนะคะกระเป๋าจากแบรนด์ Goyard ที่ตัวแม่สายแฟร์ทุกคนจะต้องมีทำไมตัวแม่ถึงต้องมี เดี๋ยวตามมาดูใน Ammie Me Ma Show กันนะคะ สวัสดีค่ะอย่างที่แอมบอกไปนะคะว่าวันนี้แอมจะมารีวิวนะคะกระเป๋าจากแบรนด์ Goyard นะคะ อันนี้นะคะแอมบอกก่อนว่าแอมได้มาจากร้าน reseller นะคะเพราะว่าแบรนด์ Goyard เนี่ยเขายังไม่ได้มี shop ในประเทศไทยแล้วก็ยังไม่สามารถทำการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะเพราะฉะนั้นแอมก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อผ่านจาก reseller ค่ะหลายๆคนเห็นว่าถุง Goyard ทรงนี้เนี่ยก็น่าจะพอเดารุ่นออกแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าน้องกระเป๋าที่แอมได้มานะคะก็คือจะเป็นกระเป๋ารุ่น Saint Louis นั่นเองค่ะ เด อันนี้นะคะขอรีวิวไปทีละอย่างเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือถุงกระดาษนะคะโดยอย่างที่แอมบอกค่ะว่า Saint Louis อันนี้ถุงของเขาอ่ะก็จะเป็น signature เลยก็คือจะเป็นถุงทรงยาวๆแบบนี้นะคะอันนี้ Goyard เขามาในถุงสีเขียวแล้วก็ตรงสแตมป์ตัวอักษร Goyard แล้วก็ที่อยู่ที่ปารีสอันนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินค่ะ เป็นแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีหูนะคะก็จะเป็นผ้าสีเหลืองค่ะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีสกอตเขาเรียกอะไรอะสติกเกอร์ค่ะเป็นสติกเกอร์ของ Goyard นะคะแปะมาแบบนี้ค่ะโอเคภายในถุงก็จะเป็นสีเหลืองเออจริงๆแล้วนะคะถ้าเราเข้าไปที่ shop เนี่ยก่อนที่จะเป็นถุงผ้าเนี้ยเขาจะเหมือนมีกระดาษแบบคล้ายๆกระดาษทิชชู่กระดาษไขอะค่ะที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเขาจะพันออกมาเขาเรียกอะไรห่อมาอีกรอบนึงนะคะแต่อันนี้แอมเดาว่าทาง reseller เขาคงแกะออกไปอะค่ะเปิดออกมานะคะถุงผ้านะคะก็จะมีโลโก้แบบที่ถุงกระดาษเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นการเหมือนแบบ เหมือนเป็นสีแต่สัมผัสไปมันก็สัมผัสได้ถึงได้ถึงได้ถึงตัวอักษรนะคะก็คือแบบเดียวกันเลยทั้งเป็นโลโก้ Goyard แล้วก็ที่อยู่ที่ปารีสค่ะทะเด นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ Saint Louis ค่ะ Saint Louis เนี่ยเขาจะมีสองไซส์ด้วยกันก็คือไซส์ pm แล้วก็ไซส์ gm ค่ะอันนี้ที่แอมเลือกมาคือไซส์ gm ค่ะนี่ก็จะใบใหญ่หน่อยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดน้องตัวกระเป๋ากันนะคะ ดูภายนอกก่อนนะคะก็คือเขาก็จะมี tag นะคะ Goyard Paris ค่ะนี่เปิดมาด้านในนะคะก็จะเป็นกระเป๋าช่องโล่งๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมกับมี pouch มาหนึ่งใบนะคะแบบนี้นี่ด้านในนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นผ้านะคะเป็นผ้าเอ่อถ้าแอมเข้าใจไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นผ้าลินินผสมกับ cotton ค่ะแล้วขอบตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นสีดำเนี่ยก็คือจะเป็นหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบด้านบนหรือว่าขอบที่เข้าไป ตรงถุงก้นกระเป๋าเลย ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ ตรงบริเวณขอบกระเป๋าอันเนี้ย แอมจะ insert รูปให้ดูนะคะ จะเขาจะมีสแตมป์นะคะคำว่า made in France อยู่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นสแตมป์ที่แบบบางมากอยู่ตรงบริเวณขอบกระเป๋าตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งน้องใบนี้สแตมป์จะอยู่ด้านเดียวกันกับที่ pouch ห้อยอยู่นะคะ pouch อันนี้คือเราไม่สามารถถอดออกได้นะคะ สายเขาเนี่ยคือจะห้อยติดอยู่กับ หูกระเป๋าแบบนี้เลย แต่ว่าเราสามารถแกะตรงนี้ได้ก็คือสามารถแกะอันนี้ออกไปถือ ออกไปใช้ต่างหากอย่างนี้ได้นะคะ แต่สายเนี่ยก็คือยังจะต้องห้อยอยู่อันนี้อยู่ อันนี้บางบางคนนะคะเขาก็อาจจะไปใส่แบบกระเป๋าตังค์นู่นนี่นั่นหรือว่าแยกไปใช้ก็ได้นะคะนี่ พอเปิดออกมานะคะ pouch ใบนี้เนี่ยเขาก็จะสแตมป์คำว่า Goyard Paris ค่ะ ก็คือบริเวณนี้เห็นไหมคะ อันนี้นะคะก็คือบริเวณเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็คือจะเป็นหนังนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น canvas ค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นสีดำที่ตัดขอบนะคะ ทั้งหมดก็คือจะเป็นหนังนะคะ อันนี้นะคะมาในอะไหล่สีเงินนะคะ ตรงอะไหล่เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Goyard แต้มอยู่ด้วยค่ะ ด้านหลังตรง D-ring นะคะ ก็คือจะเป็นสีเงินเหมือนกันค่ะ อะไหล่จะเป็นสีเดียวกัน และบริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมี pocket อีกหนึ่งช่องนะคะ โล่งๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ อย่างที่เมื่อกี้แอมเปิดให้ดู ก็คือจะมีช่องโล่งๆอย่างนี้หนึ่งช่องนะคะ ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ของ Goyard เนี่ยเขาก็จะมี date code นะคะ ซึ่งใบนี้ของรุ่น Saint Louis นะคะ จะอยู่ที่บริเวณสายที่ห้อยกับ pouch นะคะ ก็คืออยู่บริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ด้านหน้า สาม ตัวพร้อมกับตัวเลข หก ตัวนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ สาม ตัวเนี่ยแอมเดาว่าน่าจะเป็นโค้ดของผู้ผลิตนะคะส่วนตัวเลข หก ตัวนะคะเพื่อนๆ ตัวแรกสุดกับตัวท้ายสุดนะคะ จะเป็นเดือน ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นปีนะคะ อย่างอันนี้นะคะของแอมก็คือ หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวแรกกับตัวหลังก็คือ หนึ่งหนึ่ง ถูกไหมคะ ก็จะเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ปีที่ สองพันสิบเก้า ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแอมซื้อมานานแล้วหรอ ไม่ใช่นะคะ คือใบเนี้ยแอมเพิ่งซื้อเลย แต่ว่า เอ่อตอนมาเปิดดูก็แอบตกใจนิดๆเหมือนกันนะคะ ก็ถามไปทางร้าน reseller ที่เขาขายมา เขาก็บอกว่า เออ ก็เพิ่งออกจากช็อปจริงๆ แต่ว่ามันก็คงเป็น เป็นของที่แบบ อาจจะค้างหรือตกสต็อกอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างงงนะคะ เพราะเขาบอกว่า Saint Louis เนี่ยเป็นกระเป๋ารุ่นที่ขายดีมาก ไม่น่าจะมีการค้างสต็อกที่นานขนาดนี้ แต่แอมก็โอเคขี้เกียจวุ่นวายค่ะ ได้มาแล้วเราดูสภาพน้องก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายก็เลยโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเวลาไปซื้อนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าช็อปหรือว่าอาจจะซื้อจาก reseller อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถดูได้นะคะว่ากระเป๋าที่เราซื้อมาเนี่ย มันแบบ มันผลิตนานแล้วหรือยัง เพราะอันเนี้ยจริงๆแอมค่อนข้างตกใจนะ เพราะว่ามันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อ่ะ มันประมาณ สอง ปีแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบอยู่ในช็อปนานขนาดนั้นนะคะ อ่ะโอเค เหมือนกันนะคะตัวกระเป๋าค่ะลายทุกอย่างก็คือจะเป็นลายเดียวกันกับที่กระเป๋าใบเล็กนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแคนวาสนะคะหน้าหลังเป็นลายทั้งใบนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ที่ก้นกระเป๋าค่ะนี่ กระเป๋าใบนี้เราสามารถกลับด้านได้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองด้าน ก็สมมติว่าเวลาเราไปอย่างเงี้ยเราใส่ของแห้งไปเราอาจจะไปบีชไปเล่นน้ำไปนู่นนี่นั่นค่ะกลับอาจจะมีผ้าเปียกอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถกลับกระเป๋านะคะมาใส่ด้านในได้เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาเป็นแคนวาสเขาก็จะกันน้ำระดับหนึ่งค่ะด้วยความที่เขาออกแบบมาให้มันเป็น beach bag อะค่ะเพราะฉะนั้นรุ่นของกระเป๋ารุ่นเนี้ยมันก็เลยจะแบบไม่เป็นทรงนะคะมันก็จะออกจะย้วยๆนิดนึงจะแบบให้อารมณ์แบบ casual casual chill ๆอะค่ะหรือถ้าใครอยากให้น้องนะคะดูเป็นทรงหน่อยนะคะเราก็สามารถนำ organizer นะคะมาใส่ได้นะคะเดี๋ยวแอมจะลองให้ดูนะคะว่าสะพายแบบไม่ใส่ organizer กับใส่ organizer แล้วเนี่ยเอ่อหน้าตาน้องรูปร่างน้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอมจะมาลองทำให้ดูกันค่ะสาเหตุที่แอมเลือกน้องใบนี้มานะคะหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่าสำหรับแอมอะไซส์ gm อะคือแอมจะบอกว่าแอมมี neverful ในไซส์ เอ็ม เอ็ม แล้วแอมก็รู้สึกว่าเออแอมอยากได้ลุคนี้แต่ว่าแบบให้มันดูแบบใบใหญ่ขึ้นนะคะก็เลยเลือกในไซส์ gm มาค่ะ เพราะว่าอยากจะแบบวันไหนที่แบบอยากใส่ของเยอะๆอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาจะใส่ได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าทรงกระเป๋าเขาอะ ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวทุกคน แต่ว่าหลายๆคนนะคะเขาก็จะบอกว่าน้องใบเนี้ยคือ ด้วยความที่หูกระเป๋าน้องเขามันสั้นใช่ไหมคะสังเกตไหมคะแล้วตัวที่เย็บตรงเนี้ยค่ะคือเขาลงมาเนี่ยมันเป็นแบบมันสั้นนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะรับน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยก็คืออย่างที่แบรนด์เขาบอกเลยค่ะว่าเขาไม่ได้ทำมาให้รับน้ำหนักเยอะนะคะคือไว้ใส่ของแบบ beach bag อะค่ะทุกคนไปชายหาดชิลๆอะเราก็ไม่ได้พกอะไรเยอะแยะเนาะแต่เดี๋ยววันนี้แอมจะลองมาแบบดูเลยว่าเยอะ maximum ของมันเนี่ยจะได้แค่ไหนนะคะ นี่ทุกคนอีกอย่างนึงอยากจะบอกว่าหูเขาเนี่ยเห็นสั้นๆอย่างเงี้ยแต่คือหนามากนะคะ หนากว่าแบบก่อน neverful ของแอมใบนั้นอีกอะดูสิคะคือหนาแบบเห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นแอมว่านะคะถ้าเราจะใส่ของเยอะอะกระเป๋าอาจจะไม่เป็นทรงแต่ว่าการรับน้ำหนักอะแอมว่ามันก็ยังรับน้ำหนักได้อยู่นะ เพราะการเย็บตรงเนี้ยก็คือดูแข็งแรงนะคะไม่ใช่แบบว่า ไก่กานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาโยนของใส่ดูนะคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง ค่ะอันนี้นะคะของที่แอมใส่ไปนะคะก็คือแอมลองดูว่าในชีวิตประจำวันแอมหนึ่งวันนะคะของที่แอมจะใช้เนี่ยประมาณนี้ก็คือน้องใบนี้สามารถใส่ได้แล้วก็เอาอยู่ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้คือของแอมมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นหูตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่าหูน้องเนี่ยทำงานค่อนข้างหนักอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นนะคะแอมก็ไม่แนะนำให้ใส่ของเยอะเกินนะคะ ค่ะเดี๋ยวลองสะพายดูนะคะ เห็นไหมคะว่าด้วยความที่กระเป๋าอ่ะมันใบใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะพอแอมใส่ของยิ่งใส่ของเยอะอ่ะมันก็เลยทำให้กระเป๋าเนี่ยยิ่งแบบว่ายิ่งพองยิ่งใหญ่ขึ้นไปใหญ่เลยอ่ะ ถามว่ามันใส่เยอะอย่างนี้ได้ไหมมันใส่ได้ค่ะแต่ว่าพอสะพายแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะ แบบนี้ค่ะ เตรียมขอเอาของออกหน่อยนะคะเพราะรู้สึกว่าใส่ของเยอะแล้วเนี่ยคือทรงกระเป๋ามันไม่ค่อยสวยอะค่ะจริงๆ Saint Louis อันเนี้ยแอมมีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของเขาอะเวลาสะพายแล้วอะคือความยวบความย้วยความห้อยอะมันคือเสน่ห์ของ Saint Louis เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบใช้ Saint Louis อะแอมก็อยากให้แอมก็อยากได้ลุคที่แบบเออสะพายแล้วมันแบบห้อยๆย้วยๆอะค่ะนี่ค่ะพอแอมเอาของออกไปนะคะเนี่ยเห็นไหมคะกระเป๋าของเขาเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีความย้วยความยวบนะคะซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ของแบรนด์เลยค่ะที่เขาอยากให้กระเป๋ารุ่นนี้มันดู casual casual นะคะหิ้วในวันแบบสบายๆชิลๆค่ะ นี่ พอแอมเอาของออกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ gm ใบเนี้ยมันดูแบบไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปคือสามารถผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราเนี้ยสามารถสะพายได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้มันเป็นทรงมากขึ้นนะคะเราก็สามารถใส่ organize ได้เดี๋ยวแอมจะเอา organizer นะคะมาใส่ให้ดูค่ะแต่ว่าแอมบอกก่อนค่ะว่า organizer ของรุ่น Saint Louis อันนี้คือแอมไม่ได้ซื้อมาเพราะฉะนั้นแอมมีแต่ organize ของ รุ่น On the Go นะคะก็คือมันขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะก็สามารถใช้ได้อยู่ค่ะพอเราใส่ organizer ไปแล้วนะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแบบเป็นทรงมากขึ้นนะคะเป็น structure มากขึ้นเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าเวลาเขาจะยวบเนี่ยเขาก็จะยวบแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะมี organizer รับอยู่นะคะแล้วเวลาที่เราสะพายนะคะก้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นทรงไม่แบบว่าไม่ย้วยไม่ห้อยลงมานะคะนี่ค่ะ อย่างที่แอมบอกไปนะคะว่าน้องใบนี้เนี่ยแอมได้มาจากร้าน reseller ค่ะเพราะว่า Goyard เนี่ยเขายังไม่ได้มีช็อปในประเทศไทยนะคะแล้วก็ไม่สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ช็อปที่ใกล้ที่สุดในประเทศไทยนะคะก็คือเป็นช็อปที่สิงคโปร์ค่ะแต่ถ้าจะให้แอมแนะนำนะคะอย่างช่วงนี้เปิดประเทศแล้วอะราคานะคะที่ถูกที่สุดเลยก็คือยุโรปค่ะฝรั่งเศสอิตาลีเนี่ยคือราคาของ Goyard เนี่ยคือจะแบบพอๆกันก็คือถูกที่สุดนะคะรองลงมาก็คือที่อังกฤษนะคะราคาก็จะแพงขึ้นกว่าฝรั่งเศสแล้วก็ยุโรปนิดหน่อยแต่ก็ยังถูกกว่าที่เอ่ออเมริกาหรือว่าเอเชียนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากได้แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสบินไปต่างประเทศนะคะแอมก็แนะนำว่าก็ต้องไปหาตามร้าน reseller ต่างๆค่ะแต่อยากจะบอกว่าคือเราต้องดูร้านที่แบบดีดีเลยนะคะต้องหนึ่งคือต้องมีความน่าเชื่อถือมีความน่าไว้ใจแล้วก็ดูเครดิตของร้านด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้าน reseller ต่างๆนะคะมีค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าร้านที่ จะเลือกดูของให้เราหรือว่า <laughs> เราจะได้ของที่ถูกใจเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะคะเพื่อนๆก็ต้องดูดีๆอย่างในเคสแอมนะคะที่ครั้งที่แล้วที่แอม unbox ไปค่ะกระเป๋า Prada ค่ะคือด้วยความที่ร้านเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาดูหรือว่าเช็คของให้เราอะค่ะมันก็เลยอาจจะของอาจจะมีตำหนินู่นนี่นั่นได้นะคะอย่าง Goyard ใบนี้เนี่ยคือแอมรู้สึกว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคือมันมันก็ค่อนข้างนานอะแล้วพอแอมถามร้านร้านเขาก็แบบจริงๆเขาก็ค่อนข้างตกใจนะเพราะว่าเขาก็สารภาพว่าเออ ตอนที่ซื้อเขาก็ไม่ได้เช็ค พอกลับมาคือเขาก็ไม่ได้ดู เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่า Saint Louis รุ่นเนี้ยคือมีสแตมป์สแตมป์ว่าผลิตปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อหนึ่งคือเราต้องศึกษาดีๆด้วย แล้วก็หาร้านที่ที่เขาอาจจะแบบต้องมีเวลาแบบว่าดูกระเป๋าเช็คของนิดนึง หรือว่าถ้าเราไม่ซีเรียสก็ก็วัดดวงเอาค่ะว่าเปิดออกมาจะโอเคหรือไม่โอเคเนาะ ก็เพื่อความชัวร์นะคะ ถ้าเราอยากได้ของที่ดีจริงๆเนี่ยแอมก็แนะนำว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศเนาะได้ไปเข้าช็อปเนี่ย การ walk in เข้าไปซื้อเองไปเลือกเองไปเห็นเองไปจับเองเนี่ยวิธีเนี้ยก็คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ โดยราคานะคะทั่วไปเนี่ยคืออย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราไม่ได้บินแล้วเราอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราต้องซื้อเนี่ยเราหนีไม่ได้คือเราต้องซื้อร้าน reseller แน่นอน ซึ่งร้าน reseller แต่ละร้านเนี่ยก็จะบวกราคาไม่เท่ากันนะคะ โดยน้องใบนี้เนี่ยแอมเห็นล่าสุดนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าบางร้านเนี่ยก็จะบวกไปที่ประมาณเกือบ หกหมื่น หรือ หกหมื่น กว่าก็มีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยที่แอมเลือกสีดำมาเพราะแอมก็รู้สึกว่า black black เนี่ยคือมันก็ใช้ได้บ่อยแล้วก็ใช้ได้นานค่ะ ส่วนเจ้าราคาปัจจุบันของแบรนด์ Goyard เนี่ยนะคะแอมจะขอบอกกันนะคะว่าโดยปกติแล้วจริงๆเนี่ย Goyard เขาไม่ได้ปรับราคาขึ้นทุกปีนะคะ แต่ว่าด้วยภายในปี สอง ปีเนี่ยค่ะที่แบบภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เอออย่าง Chanel อะค่ะที่เขาปรับราคาขึ้นมาบางรุ่นเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เลยทำให้แบบ Luxury Brand หรือว่าสินค้าแบรนด์เนมอื่นๆเนี่ยก็มีการปรับราคากันตามขึ้นมานะคะ แบรนด์ Goyard อันนี้นะคะ ถ้าแอมจำไม่ผิดนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในปีนี้เนี่ยเขาปรับราคาขึ้นมาประมาณ สอง ครั้งแล้วนะคะ จากราคาเดิมที่เขาขายมา อย่างเจ้า Saint Louis ในไซส์ gm ใบนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะมาบอกราคาให้ว่าที่ยุโรปนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ฝรั่งเศส อิตาลี มิลาน พวกเนี้ยคือราคาจะประมาณเดียวกันนะคะ ยูโร น้องตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูโรค่ะ ซึ่งตีเป็นเงินบาทนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท อันนี้คือในสีคลาสสิกนะคะ ส่วนในสี special นะคะ อย่างที่แอมบอกไปค่ะว่าราคาเขาก็จะแพงขึ้น ในไซส์ gm สี special นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ยูโร ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทค่ะ เรามาดูราคาที่ ยู เค นะคะ ที่อังกฤษเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นมากว่ายุโรปนิดนึงนะคะ โดยราคาที่ ยู เค นะคะ ในรุ่นคลาสสิกนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ปอนด์ ตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทค่ะ ส่วนสี special นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ปอนด์ค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทค่ะ มาถึงราคาที่ plus ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นราคาของ ยู เอส เอ นะคะ เพราะฉะนั้น base ยู เอส เอ เนี่ย base ก็คือจะที่อเมริกา ราคานะคะ ก็จะใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่สิงคโปร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในโซนเอเชียเนี่ย เราจะซื้อแถบเอเชีย หรือว่าจะไปซื้อที่อเมริกาเนี่ย ราคาก็คือจะพอกัน เพราะว่าเขาจะใช้ base ของ ยู เอส เอ เหมือนกันค่ะ อย่างน้องใบนี้นะคะ ราคาที่อเมริกาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็คือประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ส่วนสี Special นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็คือ หกหมื่น กว่าบาทค่ะ เห็นไหมคะว่าระดับราคาเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่มันก็ขึ้นมา เพราะฉะนั้นที่ถูกที่สุดนะคะ ก็คือยุโรปค่ะ ฝรั่งเศส อิตาลี ถ้าไปนี่คือซื้อได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าแอมมารีวิวนะคะ กระเป๋ารุ่นฮิต Saint louis จากแบรนด์ Goyard นะคะ จริงๆแล้วแอมจะบอกว่าถ้าเป็นตัวแม่สายแฟร์จริงๆอะแบรนด์ Goyard อะไม่มีใครไม่รู้จัก และยิ่งในรุ่นเนี้ยแอมมั่นใจมากเลยค่ะว่าทุกคนต้องมีแน่นอน แต่ว่าพอแบบเนี่ยเมื่อกี้ที่แอมบอกว่าแอมอยากได้ไซส์ใหญ่เนอะพอแอมได้ไซส์ gm มาแล้วเนี่ยแอมก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูใหญ่ไปนิดนึงเนาะจริงๆในใจเนี่ยก็แอบอยากได้ pm เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวลองดูก่อนไม่รู้ว่าจะต้านทานอำนาจความน่ารักของน้องเขาไหวไหม ไหวไหม <laughs> ไหวไหม ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีโอกาสได้ไป walk in เข้าช็อปนะคะ ไม่ว่าจะจากช็อปไหนประเทศไหนก็ตามนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกราคากันดูได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Goyard เนี่ยคือหาข้อมูลได้ยากมาก และในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ไม่มีราคาบอกด้วยนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ว่าราคาอัปเดตณปัจจุบันเนี่ยราคาเขาที่ไหนไปถึงไหนกันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรมา unbox อะไร หรือว่ามาพูดคุยกันในเรื่องไหน ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Uh,
นี่ ใหญ่จุใจไปเลย
It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real.
ไม่ขำเหรอ
Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me.